อ่ะค่ะ
ที่นิ่งที่บ่อยากเว้าอีหยังก็คือ
แฟนคลับเอฟ ซี ผู้น่ารักสุผู้สุคนนะคะ
เราก็คิดว่าเราไม่อยากให้
มาฟังเด้อค่ะ มื้อนี้น้องแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมา
อ่าลูกใหญ่มาต้องมาเห็น
ไลฟ์สดอ่า
พ่อแม่ทะเลาะกัน
ออกมาไลฟ์มาพูด อ่า ชี้แจงมาพูดเรื่องราวประเด็น
ประเด็นแรกเลยที่จะเว้าคือทุกคนรอประเด็นคำว่ามือที่สาม
เรื่องที่เกิดขึ้น อ่า เรื่องที่เกิดขึ้น ให้แฟนคลับ เอฟ ซี สุผู้สุคนได้ฟัง
คนรอประเด็นคำว่ามือที่สาม
อ่า อ่า ฟังเด้อ เพิ่งไลฟ์เดี๋ยวนี้
โอเคนะคะ
อืม
มื้อนี้พร้อม วันนี้พร้อมที่จะพูด อ่า ที่เงียบ ที่นิ่ง ที่บ่อยากเว้าอีหยังก็คือเราก็คิดว่าเราไม่อยากให้ อ่า ลูกใหญ่มาต้องมาเห็นคลิปพ่อแม่ทะเลาะกัน ประเด็นแรกเลยที่จะเว้าคือทุกคนรอประเด็นคำว่ามือที่สาม เพราะบิ๊กโพสต์แล้วไลฟ์สด การที่การที่นั่งโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดเนี่ย คนที่อ่านดูเนี่ย จะเข้าใจว่าสิเข้าใจว่า จะเข้าใจว่าแพรวพราวเนี่ย ทุกคนนี่อ่านนี่เข้าใจได้ว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่น กล้าสาบานตรงนี้เลยว่าบ่ได้ไปสีกับผู้ใดบ่ได้ไปเอากันกับผู้ใด แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องคือคืออะไร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องนี้คืออย่างอ่า อันนี้อ่ะอันอันนี้คือเฮาเฮาสิเว้าจาก จากใจหรือว่าจากความรู้สึกทุกอย่างที่จะเว้าในมื้อนี้ ที่จริงบ่อยากจะเว้า เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัว แต่ในเมื่อบิ๊กโพสต์ออกมาในสาธารณะ แล้วสื่อก็โจมตีเรา สื่อโจมตีเฮาว่าเฮามีมือที่สามมีโน่นมีนี่ทำครอบครัวพัง ถามว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรก่อน เหตุผลมันเกิดขึ้นจากอีหยังก่อน คนโยงก็โยง โยงไปแล้วก็ล่าสุดก็ไปตัดคลิปก็ไปมั่วซั่วกันไปเบิดทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานาอืมข่อยก็บ่ได้ซั่วถึงขนาดว่าบ่ได้ซั่วถึงขนาดว่าบ่ซื่อสัตย์กับลูกกับผัว แต่คำว่าเราคุย เราคุยขอยอมรับเลย เวลาที่เราดาว หรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ อ่าผัวเมียอยู่นำกัน มันมีมันมันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ อืมเขารู้สึกว่าเขาน้อยใจเขาน้อยเขาน้อยใจ อ่า อันนี้เรายอมรับว่าเราเราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อืม อันนี้ก็ยอมรับยอมรับผิดว่า อ่ะเราอาจจะเผลอเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวก และเรารู้สึกว่า อ่ะเรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย มันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้ หรือไปจีกัน หรือว่าไปนอนน้ำกัน มันไม่มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอพ่อบิ๊กหูว่าอ่ะฉันมีการคุย ฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกัน เราก็ได้คุยกัน แล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบิ๊กก็รับรู้แล้วก็คุยกัน แล้วบิ๊กก็คือรับไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมีย เป็นคนที่เป็นคนที่หึงหึงเมียมากๆและเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตาม แต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมา เพราะว่า เพราะว่าใจนางรู้สึกว่าบ่โอเค อ่า อันนี้เราเราคุยกันแบบหันหน้าคุยกันแล้วนะหันหน้าคุยกันแล้ว แต่แต่เขาบ่ได้คิดว่าเขาจะเอาผู้ใดเข้ามา ในครอบครัวหรือว่าเขามาแทนที่คนในครอบครัวเด็ดขาดอันนี้ไม่ไม่เคยมีในความคิดและมันเป็นไปไม่ได้ ผัวเขาอยู่จังสีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จังสี แล้วใครสิเอา ผู้ใดมา เราจะเอาผู้ใดมาแทนที่เขามันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถามว่าข่อยฮัก ข่อยฮักผัวข่อยบ่ฮัก ถามว่าตอนนี้ยังรักไหม
จะโทษเด้อ โทษเด้อ
ยังรัก แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่เสีย เสียใจก็คือว่า คือที่จริงน่ะมันไม่ได้มันไม่ไม่เรื่องแบบว่าใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้นมีลุยก็คุย คอยก็คุย คุยกันแล้วว่าเออ มันเป็นอย่างนี้เออเรายอมรับว่าเราเราเรามีคุยให้กำลังใจคุยเรื่องงานคุยให้กำลังใจแค่นั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลย ถูกต้อง อันนี้เขาคือเขาเข้าใจเราขอโทษแล้วว่าเออเราขอโทษที่เราเขาอาจจะแบบว่าเผลอคุยแล้วเรารู้สึกว่าอ้าว เราทำไมเรารู้สึกว่า อ่า เรารู้สึกช่วงที่ว่าเราดาวแต่มันเพราะอะไรมันเพราะอย่าง เพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณ ที่ฉันเสียใจกับ สิ่งที่คุณปล่อยปละละเลย วันว่าง มื้อว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อยเจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมีย เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น เมื่อใดว่างข้อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือก ที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส ถามว่าเดี๋ยวข่อยบ่คิด ข่อยก็ต้องคิดบ่ เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะ คือบ่อยากอยู่นำข่อยวะ เวลากลับบ้าน ข่อยชวนว่าไปกินข้าวบ้านป้าแจ๋วปะไปหาลูก เธอไปกินเลยฉันจะกินอยู่คาเฟ่ นี่มันมีความมันมีความ อัดอั้นตันใจคือบางเรื่องบางอย่างที่เฮาอยากจะมีความสุขกับผัวกับครอบครัว แต่แต่แต่เวลาอันน้อยนิดน่ะ เวลาอันน้อยนิดที่เขามีเวลาที่จะอยู่กับเรา มีความสุขกับเรากับครอบครัว แต่คุณก็เลือกที่จะไปแบบนั้น ถึงแม้ว่าเออข่อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังไปโลดบ่เป็นหยังไปโลด มันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณไป แต่มันบ่อยเกินไปไหม เจ้าไปดูโพดบอ แล้วบางทีข่อยบอกว่า แวะหาลูกในเด้อบ้านป้าแจ๋ว เจ้าบ่แวะเจ้าขี่กายไปพุ่น เจ้าก็ไปโฟกัส ธุรกิจอหย่างเจ้าแทนที่ว่าเออลูกอยู่แค่นี้แวะไปหาลูกแค่นิดเดียวก็ได้ คุณก็บ่ไป อันนี้ อันนี้มันเป็นมันก็เป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดของเราที่เราเอาความน้อยใจ เอาความรู้สึกที่มันสะสมมา เอาความรู้สึกที่มันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจ ความรู้สึกมันดาวมันน้อยใจ มันก็เลยทำให้เราพลาดที่เราไปคุยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเออคุยแล้วรู้สึกดี แค่นั้นแต่ไม่มีเรื่องชู้สาวไม่ได้มีบ่ได้ไป เฮ็ดอีหยังที่มันเกินเลยเด็ดขาดไม่มีแน่นอน เพราะเราก็มีศักดิ์ศรีของเราเหมือนกันข่อยก็มีศักดิ์ศรีของข่อยคือกันข่อยก็มีลูกมีผัวข่อยก็ยังซื่อสัตย์กับลูกกับผัวอยู่ ในจุดนี้ในส่วนนี้ แต่ในสิ่งที่คุณโพสต์หรือว่า หรือว่าคุณไลฟ์สด มันสื่อออก มันสื่อออกไปคือจังว่าข่อยนี่ซั่วหลาย คือจังข่อยไปเอากับผู้อื่นนี่ คือจังข่อยไปนอนกับผู้อื่นนี่ ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ตอนแรก
คุยกันแล้วตกลงกันแล้วก็เข้าใจกันแล้วก็บ่ได้มีอิหยังก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งซี้เพราะเลือกมาคุยกันหมดแล้ว
อืม คุย
เขาบอกว่าให้คุยกันกับผัวเบิ่งก่อน
คุยกันแล้วเขาคุยกันแล้ว แล้วตอนที่ตอนก้อนที่บิ๊กจะโพสต์อ่ะบิ๊กบิ๊กกับบ่ได้บิ๊กก็ไม่ได้บอกเลยว่า ไม่ได้คุยกันอ่ะ คือขอยคิดว่าไปมันดีฟสามมื้อไปมันดีฟสามวันอ่ะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นขอยคิดว่าขอยจะมีเวลาคุยกับเขามากขึ้น มีเวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น น่าจะได้ปรับความเข้าใจอะไรกันมากขึ้น แล้วมื้อก่อนที่บิ๊กจะโพสต์ข่อยก็แชทไปถามเรื่องไปมันดีฟแล้วเราซื้อชุดเสื้อผ้าอะไร คือเตรียมไปเที่ยวเตรียมที่จะแบบว่า อ่ะ เราเข้าไปปรับความเข้าใจกันหรือว่าจูนกันไหม แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ไปแล้วบ่ไปแล้ว เออ ก็เลยแบบว่าเอาถ้าถ้างั้นเอาที่เธอสบายใจ เพราะว่าเราก็ไม่อยาก ไม่อยากที่จะไปไม่ไม่อยากที่จะไปแบบว่า อันนี้เขาเพราะว่าเราก็มีส่วนผิดของเรา คนเรามันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง แล้วคนที่คนที่เม่นด่าเม่นวายเฮ้าคุณคุณก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครที่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างคนต่างมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น ที่ว่าว่าบ่ได้อยากให้ ไม่ได้อยากให้ให้ทุกคนหรือว่าใครมาเห็นใจทั้งนั้น แต่เราเราพูดในมุมของเรา เราอยากชี้แจงว่าเฮาบ่ได้ไปเฮาบ่ได้ไปเล่นชู้ไปหา ไปนอนกับผู้ชายเด้เพราะว่าดูคอมเมนต์ดูอะไรเนี่ยมีแต่ว่าคือจังแบบว่าเฮาเนี่ยเฮานี่ไปเอากันกับผู้อื่นนี่
อืม
จนผัวได้มาแฉจนได้ผัวจนได้มาประจาน
เห็นแล้วเนาะ เห็นน้องแพรวพราวก็ได้ออกมาไลฟ์สดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเหตุการณ์มันเกิดหยังขึ้นจั่งซี้นะก็คงทุกคนก็คงได้เห็นแล้วเนาะเอามื้อนี้ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปนี้ต่อก็รอติดตามตอนต่อไปเด้อว่าน้องแพรวพราวเพิ่นสิว่าจั่งใดอีกต่อไปเดี๋ยวยายแสงจะเอามาให้ฟังใหม่อีกเด้อจ้ะมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า